Action สวัสดีครับด้วย
พูดเลย
สวัสดีจ้าหนู
สวัสดีครับ
ชื่อเด็กชายอะไรคะ
ชื่อเด็กชายกมลสวัสดิ์เลยครับ อายุ 5 ปีครับ
ในเรื่องหนูเล่นเป็นใคร
เล่นเป็นบุญตุ้ม
คุณตุ๊เป็นลูกใคร
ของแม่ดุจดาวแล้วก็พ่อโจ
พ่อโจด้วย
มาเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้แสดงเป็นอะไรคะ
แสดงเป็นใคร บุญเลย
บุญตุ้ม
บอกป้าเขา
บุญตุ้ม
แล้วผู้กำกับคัดสรรน้องมาจากไหนคะน้องนักรบ
ทำไมถึงเลือกน้องนักรบเพราะอะไร
ฟ้าไปขอที่ค่ายบางระจัน
ใช่เพราะว่าเป็นเพื่อนกับพ่อเขาอยู่แล้ว แล้วตอนแรกไม่ตอนแรกมาแคสไม่รู้ด้วยไม่รู้ว่าเป็นลูกของเพื่อน มารู้ทีหลัง
ตอนพ่อพามากอง
มารู้อ้าวเพื่อนสมัยเรียนกันเลย
โอ้และแคทผ่านด้วยเก่งมาก
เราเลือกก่อนแล้วด้วยแล้วจนมารู้ว่าเป็นเพื่อนกันแล้วก็เห็นในความสามารถของน้อง น้องมาในเรื่องนี้เหมือนกามเทพของพระเอกกับนางเอกเพราะในเรื่องเนี่ยเป็นลูกของนางเอก
นักรบของเรา
นักรบคือลูกของดุจดาวลูกนางเอกฉะนั้นเนี่ยคือเงื่อนไขสำคัญที่พระเอกจะรักนางเอกได้หรือไม่คือนี่เลย นี่เลย
แล้วแบบการที่กำกับน้องแบบเด็กในกองเลยแบบว่า เราเตรียมวิธีการอะไรยังไงบ้างว่า
ด้วยจากจิตภาพเลยด้วยความสัมพันธ์เนี่ยเราไม่ได้บังคับน้องเราอยากให้น้องเล่นเป็นธรรมชาติที่สุดอยากขายความน่ารักของเด็กอย่างที่บอกไปคือหนังมันเป็น feel good romantic comedy ในหนังจะไม่พูดคำหยาบแต่จะมีความสดใสน่ารักจะไม่พูดคำทะลึ่งที่มันลามก อะไรอย่างเงี้ยครับ
น้องรบน้องครับฝากผลงานให้ป้าหน่อย
ฝากผลงานเขยอีสานกันเลย
ฝาก
ฝากผลงานเรื่องเขยอีสานด้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้บุญตุ้มด้วยนะให้ลุงด้วยเปล่า
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ